ดูดวงชาวราศีเมถุน หลายชาติแล้วตามหากันมา ดวงชะตานี้เทพเทวดานางฟ้าบนสวรรค์ตามหากันมากี่ภพกี่ชาติเป็นคู่ครองเก่ากันมาทุกภพทุกชาติ เอาผมแต่หลายชาติกลับหายกันไป เพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาจะกลับมานะครับร่ำรวยอีกครั้งหนึ่ง เทพเทวดาฟ้าดินจะโดนบันดาลโดนจิตโดนใจเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้โชคใหญ่ก็จะเข้ามาแจ็คพอตรางวัลที่หนึ่ง เจ็ดสิบสองล้านก็เป็นไปได้ ปัญหาต่างๆท่านแบกเงินสดให้มากดวงนี้จะเจริญรุ่งเรือง มีปีศาจหมู่มารคอยปิดกั้นในโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ มีเกณฑ์ชะตาต้องชิงไหวชิงพริบมีเกณฑ์ชะตาต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายส่งมอบสามถ้วยทองโอกาสทองให้แก่ท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดจงรื่นเริงสังสรรค์อย่างมีความสุข สองเหรียญทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาการตัดสินใจอย่างน่ากลัว เกณฑ์ชะตามีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบ นะผมวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะได้ประดิษฐ์ประดอยริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีปัญหาต่างๆต้องรีบแก้ไขปรับปรุง นับหนึ่งเหรียญใหญ่เบอร์เริ่มตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญจะมีบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ นับหลายชาติแล้วตามหากันมาเราทุกภพทุกชาติล้วนแล้วแต่เวียนว่ายตายเกิด ไปเกิดเป็นนกบ้างไปเกิดเป็นเป็นเรื่องราวต่างๆบ้างนะผม องค์พญานาคองค์เทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าก็ไปมาแล้ว เพราะฉะนั้นตกตำแหน่งไฮประเพนในดวงชะตาแปลว่าดวงนี้ลงมาจุติด้วยบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาจงรื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำอย่างมีความสุข แต่เอ็มเพสบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจนะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งสามเหรียญถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มสิบถ้วยบังเกิดขึ้นในโชคชะตา เพราะฉะนั้นโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มให้สังเกตในโชคชะตาของท่าน ท่านจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี The Sun บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงนี้สุขสมสมหวังตั้งใจหมายจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นนะผมด้วยเรื่องราวต่างๆจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ แล้ว The High Priestess ตกตำแหน่งในโชคชะตาดวงบุญกุศลวาสนาเป็นผู้มีบุญลงมาจุติ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ปัญหาต่างๆต้องรีบแก้ไขปรับปรุงคลี่คลาย ในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นะครับผมในโชคชะตา เทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลตกตำแหน่งจะเมจิกเชียว สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชู ครับจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน เทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลนะผมส่งมอบด้วยสามถ้วยทอง ครับผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ครับปัญหาต่างๆเข้ามาต้องรุมเร้าแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ครับผมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านต้องรีบแก้ไขแล้วท่านจะได้รับถ้วยทอง ครับด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ครับชะตาชีวิตจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตานะครับดวงเฮงดวงปังดวงประสมเร็จมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ดวงชะตาของท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคล ตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม เทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลการส่งมอบถ้วยทองบังเกิดขึ้นนะครับผมดวงนี้จะได้ประสบความสำเร็จ นะครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นะครับผมจะได้เป็นไปได้ด้วยดี ครับด้วยบุญกุศลวาสนาดลบันดาลดลจิตดลใจนะครับผมได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคล ตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม นะครับผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับผมให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงมันตรวจเช็คสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตนะครับผมในโชคชะตาและท่านจะได้ค้นพบ นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนา ดวงบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง สิ่งต่างๆจะได้รอดพ้นจากเรื่องราวร้ายๆครับดวงนี้เป็นไปได้ด้วยดีดวงพลิกจากร้ายกลายเป็นดีดวงบุญมีบุญผู้มีบุญกุศลวาสนาลงมาเกิด ครับผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่ง ครับผมอำนาจบุญบารมีวาสนา ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาปกปิดปิดหูปิดตาหนึ่งข้างทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ด้วยบุญกุศลวาสนาถึงเวลาข่าวบุญสิ่งที่ใช่ นะผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นะครับ ดึงแหวนเพชรตกตำแหน่งในโชคชะตาดวงชะตานี้จะได้สุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผมจะได้รับข่าวดีข่าววิวาห์ข่าวมงคลเข้ามาตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ครับเทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลโดนจิตโดนใจครับผมท่านตกตำแหน่งเก้าถ้วยบ่งบอกได้เลยว่าลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุข ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งที่ดี ได้รับข่าวดีข่าววิวาห์ข่าวมงคลครับดวงชะตาจะเปิดถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่าน เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจการส่งมอบถ้วยทองนะผมจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตา โดนบันดาลฟ้าดินโดนบันดาลให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับผม ปัญหาต่างๆรีบแก้ไขปรับปรุงหลายชาติแล้วตามหากันมานะครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ ครับท้ายคลิปหมอซันทำคลิปพิเศษสำหรับชาวราศีเมถุนรับฟังต่อกันนะครับ
ดวงชะตาราศีเมถุน ในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะได้พบกับความเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ มากมาย เป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นที่สดใส และเต็มไปด้วยพลังงานบวกดวงดาวโคจรเข้ามาสู่ตำแหน่ง ที่เป็นคุณส่งผลให้คุณมีความมั่นใจและกล้าที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซนเพื่อไขว่คว้าสิ่งที่ดีกว่าในชีวิต ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนคุณจะรู้สึกกระตือรือร้นและมีไฟในการทำงานอย่างมาก ความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะพุ่งสูงขึ้น ทำให้คุณสามารถคิดไอเดียใหม่ๆ ที่จะช่วยพัฒนางานของคุณให้ก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วนี่เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้แสดงศักยภาพ ให้ผู้บังคับบัญชาได้เห็น หากคุณทำงานในสายอาชีพที่ต้องใช้การสื่อสารเป็นหลักเช่นนักเขียนนักข่าว หรือนักการตลาดคุณจะมีโอกาส ได้รับงานใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถอาจเป็นโปรเจกต์ใหญ่ ที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นแม้จะรู้สึกกดดันบ้างแต่นี่คือโอกาสทองที่จะช่วยผลักดันให้คุณก้าวขึ้นไปอีกระดับในอาชีพการงาน สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ ช่วงกลางเดือนจะเป็นจังหวะที่ดีในการส่งใบสมัครหรือไปสัมภาษณ์งาน คุณจะมีเสน่ห์ และความมั่นใจในตัวเองสูงทำให้สามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้สัมภาษณ์ได้เป็นอย่างดีมีโอกาสสูงที่คุณจะได้รับข้อเสนองานที่น่าสนใจ อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือนอาจมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเข้ามาทดสอบคุณอาจเป็นความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือความเครียดจากงานที่เร่งรีบแต่ด้วยความฉลาดและไหวพริบของชาวราศีเมถุน คุณจะสามารถจัดการกับปัญหาเหล่านี้ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใช้ทักษะการสื่อสารที่ดีของคุณในการไกล่เกลี่ยความขัดแย้งและจัดการงานอย่างเป็นระบบเพื่อลดความเครียด ด้านการเงิน ด้านการเงินในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคุณจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานหนัก ในช่วงที่ผ่านมาอาจ ได้รับโบนัสหรือค่าคอมมิชชั่นที่สูงกว่าปกตินอกจากนี้ยังมีโอกาสได้รับเงินก้อนจากแหล่ง ที่ไม่คาดคิดเช่นการถูกรางวัลหรือได้รับมรดกจากญาติผู้ใหญ่ อย่างไรก็ตามดวงการเงินที่ดีนี้อาจทำให้คุณใจกว้าง และใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากเกินไปควรระมัดระวังในเรื่องนี้ให้ดีพยายามแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้เก็บออมหรือลงทุนเพื่อความมั่นคงในอนาคต ช่วงกลางเดือนเป็นจังหวะที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวคุณอาจได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน หรือการลงทุนลองพิจารณาการลงทุนในรูปแบบใหม่ๆ ที่คุณสนใจแต่อย่าลืมศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจ สำหรับผู้ที่กำลังมองหาแหล่งรายได้เสริมเดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสม ในการเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆหรืองานฟรีแลนซ์ความคิดสร้างสรรค์ และทักษะการสื่อสารที่ดีของคุณจะช่วยให้คุณสามารถหาลูกค้าและสร้างรายได้เพิ่มเติมได้ไม่ยาก โอกาสที่เข้ามา เดือนนี้จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมถุนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในด้านการเรียนรู้และพัฒนาตนเองคุณอาจได้รับโอกาสในการเข้าร่วมอบรม หรือสัมมนาที่จะช่วยเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการทำงานไม่ว่าจะเป็นหลักสูตร ระยะสั้น หรือการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศ อาจเป็นการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการท่องเที่ยวพักผ่อน การเดินทางครั้งนี้จะเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ ให้กับคุณและอาจนำไปสู่การสร้างคอนเน็กชัน ที่มีประโยชน์ ในอนาคต สำหรับผู้ที่ทำงานในสายครีเอทีฟจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับบุคคลที่มีชื่อเสียงหรือแบรนด์ดัง ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และสร้างชื่อเสียง ให้กับคุณอย่าลังเลที่จะคว้าโอกาสเหล่านี้ไว้แม้ว่าอาจจะดูท้าทาย หรือนอกกรอบจากสิ่งที่คุณเคยทำมา ในด้านสุขภาพคุณจะมีโอกาสได้ลองกิจกรรม หรือวิธีการดูแลสุขภาพแบบใหม่ๆ ที่อาจเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ของคุณไปในทางที่ดีขึ้น เช่นการฝึกโยคะการทำสมาธิหรือการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพลองเปิดใจให้กว้างและทดลองสิ่งใหม่ๆ คุณอาจค้นพบวิธีที่เหมาะสมกับตัวเอง โดยไม่คาดคิด ความรัก ในด้านความรักเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่สดใส และเต็มไปด้วยความหวังสำหรับชาวราศีเมถุนสำหรับคนโสดนี่เป็นช่วงที่ดีในการเปิดใจรับความรักครั้งใหม่ คุณจะมีเสน่ห์ และความมั่นใจในตัวเองสูงทำให้ดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้ง่าย โอกาสในการพบเจอคนพิเศษมีสูงมาก โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนคุณอาจได้พบกับใครสักคนที่มีความสนใจคล้ายกับคุณหรือมีแนวคิดที่เข้ากันได้ดีอย่าลังเลที่จะเข้าไปทำความรู้จักหรือชวนไปทำกิจกรรมร่วมกันการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจะช่วยให้คุณรู้สึกเชื่อมโยงกับอีกฝ่ายมากขึ้น สำหรับคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะเข้มแข็งและลึกซึ้งมากขึ้นคุณและคู่ของคุณจะมีความเข้าใจกันมากขึ้น และสามารถสื่อสารความรู้สึกได้อย่างเปิดเผยมากขึ้นนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนแต่งงานการมีบุตร หรือการลงทุนร่วมกัน อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือนอาจมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น อาจเป็นเรื่องการใช้เวลาร่วมกันหรือความเห็นที่ไม่ตรงกันในบางเรื่องแต่ด้วยทักษะการสื่อสารที่ดีของชาวราศีเมถุนคุณจะสามารถจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้อย่างราบรื่นพยายามรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่าย และหาทางออกที่ทั้งสองฝ่ายพอใจร่วมกัน สำหรับคนที่กำลังอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายให้มากขึ้นอย่าเร่งรีบหรือคาดหวังมากเกินไปให้ความสัมพันธ์ค่อยๆพัฒนาไปอย่างเป็นธรรมชาติคุณจะพบว่าการให้เวลากับความสัมพันธ์จะช่วยให้คุณเข้าใจอีกฝ่ายได้ดียิ่งขึ้น